อะไรกิน
ต้มจืด
นี
ผักหอ่มใส่บาตรมื้อเช้า
พรุ่งนี้เช้า <laughs> นัดหลายวันเราไม่ได้ทำ
ข้าวต้ม กล่องมื้อเช้าว่ามันบ่ขัง
นี
ต้ม่ข้าวโครงไก่อย่างอร่อย
เตรียมของหอมมากอร่อยจริงๆ
ผักหอม
ชิมแล้วอร่อยเลย ลงครัวทำเองเลยวันนี้กินข้าวเพิ่งอิ่ม
มาก็เฮ็ดได้แค่นี้นะ
อืม
เป็นคนไทยวะ
<laughs> ทำให้ลูกให้หลานกิน
เราเอ้ยมาจากบ้านมาก็คือ
อืม
เอาทุกกูส่งก็ให้รุ่งเรือง
อืม
อย่าเจ็บอย่าไข้ ให้ดีๆมาทำกันทุกผู้ทุกคนเด้อลูกแม่ทุกคนห้าคนลูกเอ้ยสำหรับโกงนี่คือแค่งอยนึงก็อยู่ไกลแม่ห้าเอื้อ อย่างน้องพร้อมเอื้อแม่ลูกสาวเอื้อแม่ก็ให้ได้กินน้องกับกังพร้อมเหนื่อยทุกๆคนครอบครัวนะจ๊ะ
อยู่ทำให้กินอีกนานเลยเจ้านี้